เธอยอมรับผิดจริงๆในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเธอนะครับ เธอบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ยอมรับว่ามันมันพลาดนะฮะแล้วมันก็อาจจะมีปัจจัยของครอบครัวที่เธอเองเนี่ยอยู่แล้วมันอาจจะ ไม่ได้แข็งแรงมากพอ คือเสาบ้านมันอาจจะมีคลอนบ้างนะฮะแต่มันก็ต้องกลับมาเพื่อจะโอบล้อมให้บ้านมันคงอยู่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเหมือนตัวเธอครับเธอก็พยายามบอกแบบนั้นว่าครั้งหนึ่งยอมรับว่าโครงสร้างเสาของบ้านเธอมันคลอนจริงๆมันทำให้เธอเองเนี่ยไปพึ่งที่อื่นไปพึ่งความรักของผู้ชายคนอื่นก็คือไปการมีการไปรู้จักผู้ชายคนนี้เนี่ยผ่านทางเกมที่ชื่อว่า พับจี มีการพูดคุยกันจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็มาก่อร่างสร้างตัวเป็นความรักเกิดขึ้นเป็นความรักแบบขออภัยนะฮะอาจจะเรียกว่าจอมปลอมก็ได้ที่มันอยู่ในโลกออนไลน์นะครับเพราะว่าต่างคนต่างไม่ได้มาเคยมาเจอตัวจริงกันมาก่อนเลยแต่ว่าเปิดกล้องวิดีโอเจอกันพูดคุยกันสุดท้ายฝ่ายชายเป็นคนเสนอครับบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะมี sex phone มีอะไรกันผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์กันได้นะจนเธอเองเนี่ยก็ยอมตามนั้นนะฮะที่จะมีสัมพันธ์ด้วยต้องขออภัยคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเชิญทางฝั่งของตัวสามีเนี่ยออกไปด้านนอกสตูก่อน
ครับ
จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมผมค่อยเชิญมาดีกว่าเพราะคำถามที่ผมถามไปเอาตรงเขาพร้อมฟังคนนี้พร้อมพูดแต่ผมกระดากที่จะถาม
ครับ
ผมรู้สึกแบบ ไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะผมรู้สึกไม่ไม่ ไม่สะดวกใจนะก็เลยต้องเชิญออกไปก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีเดี๋ยวว่ากัน